เอาพ่อยโทรศัพท์แม่ชื่อ
สวัสดีค่ะ เข้าสู่ช่องยาชีกกอกนะคะ โทรศัพท์ไม่ได้เอามาบอกก้ม
โอ้แตวเลยเฮา
ใครขึ้นรถใบบุญ
แอนนี่
อยากให้อยากอยากให้ใบบุญมารับเราพรุ่งนี้เด้
อุ้ยอุ้ย
ใบบุญมารับหน่อยพรุ่งนี้
ไม่ล็อกกระจกก็ยังไม่
โอ้ยร้องไห้ไปกับใบบุญแล้ว
ล็อกกระจกก็ยังไม่ไม่ลดกระจกลงเลยใบใบบุญน่าจะไม่ได้รับไม่มารับเราแล้ว
อาจารย์ไปบุญคนร้องไห้ใบบุญไม่มารับแล้ว
ฮะแต่ว่าน้องพลอยน่าจะรู้สึกว่าวันนี้จะอิ่มบุญเป็นพิเศษขนาดไม่เข้ามา
ได้กินข่าวดี ได้ยินข่าวดีเลย
ได้ยินข่าว ได้ยินข่าวดี
อิ่มอกอิ่มใจ
น้องพลอยได้ยินข่าวดี
อีบอก
นับวันด้วยนะ
นับวันด้วยนะวันนี้ เดือนนี้มีกี่วัน
อีกเก้าวันก็ได้ไป
ไหนใครจะไปมั่งน่ะไอพี่พี่พี่เวลาวันไปไหนอ่ะ
จะไป ฮะ น้องน้องพลอยอยากไปเหรอ
แอนแฟมิลี่ขึ้นยังแล้วมีใครอีกอ่ะ
นี่นะคะ ทุกคนก็จะเตรียมตัวเดินทาง เราจะเป็นกองหนุนเฝ้าต้นกระถิน
เฝ้าเฝ้า
แกล็อกบ้าน
ต้นกระถิน
ที่น้าแอนบอก
ผมมีอันนึง
ถึงกันไป
บอตอยเป็นรถไถ
แต่บ้านก็มีแห่ด้วยเนาะแห่กฐินเนาะไม่รู้ว่าทางนี้จะมันจะมีวันไหนบ้านเขาแห่กฐินนั่น
ไปรถ
บ๊ายบาย
เนาะ วันเรื่องแห่กฐิน
พี่เขาไปทางไหนนี่
ทางใครทางมัน เขาจะไปทาง
ออกคนออกรถไปทางไหนวะคุณมนัสผู้ใดคนหันหลังมาถึงด้วยล่ะค่ะลุงคนกลับรถแล้ว ดูนะคะว่าจะเดินทาง
ไปแล้วนะคะ ใบบุญ
ขอบคุณค่ะหนึ่งร้อยยี่สิบสองท่านนะคะที่รับชมอยู่กับทีมกกอกสเตชันนะคะไปแอดมินนะคะ
ใบบุญนะคะ ใบบุญพร้อมที่จะเดินทางแล้วนะคะ
ไม่ได้อ่านนะคะเพราะว่ามือมันติดกล้องอยู่ตรงนี้นะคะขออภัยนะคะ เดี๋ยวอ่านทีหลังนะคะขออภัยด้วยนะคะลุงขึ้นรถแล้วนะคะ
ไปแล้ว
ชุดขาวทั้งคู่นะคะก็จะใส่ชุดไปด้วยก็เป็นทีมเดียวกันนะคะว่ากันใส่ชุดขาวค่ะ พอวันพรุ่งนี้นะคะ เป็นวันที่จะถวายกฐินจะเป็น
นี่ครับก็เตรียมตัวออกกันแล้วครับอ่ะย่าชิไม่ได้ไปเหรอครับ
ไปพรุ่งนี้จ้า
ไปพรุ่งนี้ครับคืนนี้อยู่กับหลานๆอ่า
จ้า อยู่กับหลานๆเฝ้าต้นกฐิน
นี่นะครับมีย่าอาชิอยู่เป็นเพื่อนหลานๆก่อนนะครับ
เฝ้าต้นกฐินจ้า
นะครับ คืนนี้ย่าอาชิจะอยู่เป็นเพื่อนหลานๆนะครับ
นะจ้า
และตาชาญนะครับตาชาญ
ตาชาญก็พรุ่งนี้ไปพรุ่งนี้
ตาชาญไปพรุ่งนี้นะครับ
จ้า
คืนนี้ตาชาญกับย่าอาชิจะมาอยู่เป็นเพื่อนหลานนะครับ นี่
จ้า
รถก็ตั้งเตรียมตัวตั้งขบวนแล้วนะครับ FC นะหรอก็หลายคันอยู่นะครับ
ขาวนะคะชินอะไร
กำลังออกเดินทางแล้วนะครับผมนะใบบุญนะนำกองกฐินนะวัดที่หนึ่งวัดดานพระอินทร์นะครับผมไปวัดดานพระอินทร์
สาธุ สาธุนะคะ
ไปแล้วนะสามสี่หนึ่งสองสามสี่คันที่ห้า
ห้าคัน
หกคัน
ตายไม่ไปเหรอ
ทั้งหมดหกคันนะครับผม
ช่วงเย็นเนี่ยเข้าวัดไม่ค่อยได้ มันร้อน
อ้าว
อ๋อ
แล้วพรุ่งนี้ไม่ไปเหรอ
ไป
ไปพรุ่งนี้อะไปพรุ่งนี้เช้าไป
พรุ่งนี้ไปพรุ่งนี้ไป
ออกไปกี่โมงแล้วตาย
ไปน่าจะประมาณหกโมงก็ทันมั้ง
อืม เขา
แห่สิบโมง
แค่สิบโมง
ครับผม
แปดสิบเอ็ดโมงนะ
สิบเอ็ดโมง
แห่สิบแล้วก็ถวายสิบเอ็ดครับ
อ๋อ
นี่พี่เสือ
อ๋อ
comeback แล้วนะคะ พี่เสือ comeback เป็นยังไงบ้างคะเท้าหายหรือยัง
สวัสดีครับ ก็ดีขึ้นเก้าสิบเปอร์เซ็นต์นะครับ
อ๋อจะเตเล็มร้อยแล้ว
ครับ ใกล้ใกล้เต็มร้อยแล้วฮะ
อืม
พรุ่งนี้เราจะไปด้วยชุดสีเขียว
ใช่พรุ่งนี้เราก็จะไปด้วยกันนะครับ
เราไม่ชอบสีขาวเราจะไปสีเขียว
ใส่สีเขียวไปได้เหรอนะตาย
เขาให้ใส่สีเขียวนะน้องเมย์พรุ่งนี้
เขาให้ใส่สีเขียว ใส่เสื้อทีพีสกิน
อ๋อ
พรุ่งนี้สีเขียว
พระอาจารย์บอกมา
ครับ
ครับ
พรุ่งนี้สีเขียววันนี้สีขาว ไม่ได้ไปสวดมนต์ข้ามปีกับเขาเหรอข้ามข้ามคืน
อืม
ข้ามคืน
ครับ
ข้ามปีแล้วเหรอใช่
ขาผมไม่ค่อยดี ตรงนี้ที่เป็นตั้งแต่ตรงนู้นแหละ
อ่า
ก็เลยนั่งไม่ได้อะไรเงี้ย
อืม
ฮะใช้ขาเยอะ ใช้ทุกวันอยู่แล้ว
นอน นอนนอนสวดมนต์
ต้องใช้น้ำมันที่มานานแล้วแหละ
เออ
อ่ะกลุ่มนี้คือจะไปพรุ่งนี้ใช่ไหมคะ
ครับ
จ้า
อ่างั้นโอเคเราก็พร้อมกัน
พรุ่งนี้จะออกออกจากบ้านกี่โมงนี่
นี่
จ้า
คือคือจะไปพรุ่งนี้กันนะคะนี่นะคะ
เนี่ยว่าจะมาถามนะตาย
ตั้งแต่กี่โมง
ไปชมพรุ่งนี้
ยังไม่รู้เลย
ประมาณหกโมงประมาณ
หกโมงเดี๋ยวไปพร้อมกัน
ใช่นัดกันหกโมงเนาะ
หกโมงแหละพอดี
เพราะน้าฝนไม่รู้ทางไปเลยนะ
หกโมงไปไปรวม
หกโมงแหละพอดี
ไปพร้อมกันเลย
แล้วก็เป็นอีกหนึ่งขบวนพรุ่งนี้แล้วกัน
ผมว่า
ได้ใช่เราเป็นหนึ่งขบวน ขบวนขบวนสุดท้ายขบวนสนับสนุน <laughs> อ่า
เราจะไปอีกเป็นขบวนขบวน
ค่ะ นัดกัน
หกโมง
เช้า
เด้อหกหกโมงเนาะ
หกโมง
หกโมงหกโมง
เจอกันที่นี่อืม
นะคะเป็นอีกหนึ่งขบวนนะคะ ที่จะไป
ครับหกโมงกำลังดีหก
จ้า
เพราะว่าน้าฝนไม่รู้
โมงไปถึงก็ประมาณเก้าโมง
ใช่เอาก็นัดกับพี่หลวงก็บอกว่าหกโมงนะเอาพอดี
เส้นทาง
เอาเหรอ
กันเลยอ้าวนัดกันแล้ว
อ๋อ โอเค
จ้านัดกันแล้วกับทางทีมพี่
ลงตัวลงตัว
แต่ว่าย่าน่าจะรู้เส้นทางไป
หลวงก็ โอ้ยมันก็รู้แหละเนาะย่าเราก็ไปบ่อยอยู่เนาะ
ไปไปไปไม่ยากไปไม่ยากประดานปีนไปไม่ยาก
ไปพรุ่งนี้ไปน้าตายบอกว่าย่ารู้เส้นทางย่าไม่รู้ไปก็ไปมาก็มา
ค่อยไปครั้งเดียวเองเขายังรู้เลย
ย่าก็ อืม
จำได้จำได้
โชเฟอร์เขาพาไปทางไหนก็ไปเรา
ไป ไปผ่านผังสี่ใช่ไหมผังหนึ่งผังสองไม่รู้เลย
สวัสดีทุกท่านนะครับ
ย่าว่าอยู่
ต้อง
ผมนะฮะ
ถ้าเขาไม่พาไปเราไม่รู้
ไปกับต้องไปกับพี่แมง รอด้วยนะพรุ่งนี้ไม่รู้เส้นทางจะเดินทาง
ปิดประตูให้ลุงอ๋อปิดแล้วครับ นี่นะฮะปิดแล้วครับผมนี่นะฮะปิดประตูเรียบร้อยแล้วครับ
อ่า
อ้าวแอดซิดทำไมไม่เห็นวันนี้อะ
ย่าไม่รู้
ขอบคุณคุณนิตยาครับผมนะขอบคุณคุณสุวิมลครับ
เราก็เข้ามานะคะ เข้ามาด้านวัน <laughs> เฝ้าต้นกระถินนะคะเราย่ากับน้าตาย
ยอดเดิมของเมื่อวานนี้เป็น เหลืออีกเจ็ดไอ้แปดวัดเนาะย่าอีกแปดวัด
แปดวัดแปดวัด อีกแปดวัดนะคะ อีกแปดวัด
รอ
ตอนนี้เราจะมาแบ่ง
แบ่งอะไร
ขนม
อ๋อ แบ่งขนม
เพราะว่าแอดมินไม่กล้า ถ้าย่าไม่มาอาญาติก็จะแบ่งแล้วทีนี้
อ๋อ ถ้าย่าไม่มานี่แอดมินไม่กล้าแต่ลุงบอกว่าให้แบ่ง
อืม
แบ่งได้แล้ว
ให้แบ่งกันให้แบ่งกัน
แอดซีเอามาฝากเมื่อกี้นี้นะคะ
หากก็เว้าแล้วเมื่อกี้นี้
นี่แอดมินก็เช็คของให้ด้วย
แอดมินให้เช็คของ อ่าแอดมินแอดมินมีสี่คน
ลบหกสิบสี่เด้อ แล้วก็แยกออกมาสี่สิบเอ็ดกล่อง
สี่ก้อน
อ๋อ
อ่า
แอดมินมีสี่คนสี่คนอ้าวแล้วของเราอ่ะย่า
สี่ก้อน ของเรา
เออของของน้าต่ายยังไม่ได้เลยต้องแบ่งอีกสี่สอง
เหรอ เหรอ
ของน้าต่ายต้องแบ่ง
ทำไมของย่ามีแล้วนะกล่องนั้น
ตากับยาย
โอ้ยเป็นตาที่โตนแท้ข่อยเหรอบ่ได้บ่ได้กินน้ำเขาจักคำให้ข่อยกินน้ำแหน่จักคำ
เอา เอามากิน
จะอย่าเข้าไงเด้ออย่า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 สุปากฝาดเถอะ
เอาเลยเอาแอดมินแบ่งกันเลยนะ
นี
น้าต่ายกินกับย่า
่ โอ้ยแต่ที่โตนแท้ให้กินให้กินกะให้กินคำน้อยๆว่าซานหยอกนะคะ
อ่าสำหรับคลิปนี้นะคะ
หยอกยา
ฝากด้วยนะคะ ที่อ่า
ฝากยังฝากยัง
ฝากทีพีสกิน
บ่แม่นสิให้ฝากขนม
ทีพีสกินนะคะ ชามาดีพีทรีอานะคะ
ค่ะ สำหรับคลิปนี้ของน้าต่ายกกอกนะคะก็
รูทินเอ รูทินเซตนะคะ ก็ฝากด้วยนะคะสั่งผ่านช่องย่าได้นะคะขอบคุณนะคะ FC ทุกท่านนะคะ
ขอจบคลิปเพียงเท่านี้ก่อนนะคะฝากกดไลค์ กดแชร์กดติดตามช่องน้าต่ายกกอกแล้ว ก็อย่าลืมนะคะ
สวัสดีค่ะ